พี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม
ว้าวรถบันนี้
มามามาใหญ่แมงพับเจ้า
มานะครับกินข้าวกินน้ำนะกันครับวันนี้โอ้คุณนะสู้กันคุณนะครับ
โอ้ยคุณอ่ะผมพี่น้อง แมงพับอิสราเอลพี่น้องเบิ้งเงาเบิ้งสุดแล้วครับคุณ
นี่ครับนี่
โอ้ย
ทีมงานทีมงานเป่าดับครับ
เออ เออ เอาลังมือก็เป็น
นี่ครับนี่ครับ
เงี้ยเสียคือลังมือก็เป็นแมวเป่า นี่มาในลูก
ไก่เลย เรามากินข้าวนกันนะครับผม
แมงพับครับพี่น้อง ไอ้ยังมันกินน้อแมงพับเนี่ย
ได้ไหมครับมันยังเฮ็ดยังนะ
บอกไป
เมนูยังครับให้ให้เพิ่นเบิ้งหน่อยให้พี่น้องเบิ้งหน่อยเลยสดให้เบิ้งดูนี่
อันนี้วุ้นพี่น้องวุ้น
วนป่า
วุ้นวุ้นขาหมูพี่น้อง
วนป่า
วุ้นเย็นก็เป็นวุ้นนะ
ขอเบิ้งนานๆรถ นี่นะครับแรงงานตั้งเรียนครับผม
ที่ผัดเปรี้ยวหวานกันนะ
เจ้าเมียป่ามาเหมือนกันนะ
ขันเจ้าเนี่ยปะ
เปรี้ยวหวานยันเมียป่ะเนี่ย เปรี้ยวหวานยันเมียอยู่ป่ะ
เฮ้ย
อืม
บ่บ่มีแต่เมียย้าย
บ่ยันป่ะ
มีแต่เมียย้าย
อะไรพี่น้องเอาแก้วมาเลย แก้วเปรี้ยวหวานเนี่ย
เจ้าเมียป่าเนี่ย
เจ้าเมียปะ
แก้วเมียปลาครับนุ่มเลยครับพี่น้องเนี่ยแก้วเมียปลาครับ
ลูกลูกเฮ็ดแต่ ตีสามคนบอกเขาว่า
เหรอ
สุดนี่
เกลือมะเขือ
เว้ยมันจะหีดหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันจะหีดหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวส้มพักก็เป็นไปซักเอาเด้อ
โดนแล้ว โดนแล้ว
ประคันไปหวานนะประมาณมื้ออื่นก็เป็นละ
มึงไปตักมือเลี้ยงนี่หรอก
ยังบ่เป็น
มาไปเถอะสมผัสเนี่ย
เราได้กินหัวหน้าหมดแล้วเขาเฮ็ดย่างนัวเลยแหละ
อืม
ใส่เกลือเม็ดใหญ่นะไหม
คือไม่ใช่ครับ
มาแต่ดาซี่หมดแล้ว เกลือทะเลดาซี่ไหม
เดี๋ยววันนี้มาเข้มเลย
มาเค็มนัวเลย ตู้บวกน้ำบวกมาโต้นเข้ากันเนาะ
อืม
นี่แหละครับ
พี่น้องแม่งครับ
เสื้อเสื้อเขียวๆนะครับรายการนะครับนะ
ตัวตึงเลยพี่น้อง
เกียร์ดำครับ
เข้าครับสูบกันแซบครับแซบ
แย่บ่พี่น้อง
แมวพง
ได้แบบนี้นะ
แย่บ่
มันนี่เป็นแมงครับเป็นมือนะ
แนวขึ้น
ต้องมาแน่นอนมั้ง
เป็นแมวพวกบ่
อืม
ถ้าพี่สอง
มันคือเป็นแมวพง
อาล่าผู้ใดแซ่เนื้อแซ่ไก่ไป
ว้าวแก้ว เบิร์ดแม่แก้วของเขาจริงพี่น้อง
เฮีย
เขามักเบิ้งคลิปนี่ละ
เอาเอา
เบิ้งคลิปเงานะ
เอาลงเงาน่ะ เอาไปส่งให้ บ้าบ่
ชัดดีเนาะไอโฟนเนาะ หาเงินซื้อไอโฟนจะเครื่องกันนะปะ หกโปรแม็กกันนะปะ
ไปการเนาะ
นี่เหมือนกันนี่เลยนะ
ไอ้เท่านี้ว่ากัน ตอนที่เดือนเงินออกแล้วผู้ใดบ่จ่ายให้เราใบหันเนี่ย
โอ้ยค่อยโทรบอกเรามาเลยยายยายปุ้ย
เจอปลาเขาเนี่ยเจอปลาเขาครับนี่
จังได เราสิพ้นอันนี้เลย
ตัวนี้นะ
อ่าฟันเลย
สมมติ
มันเนี่ยย่อมให้บายเลย
หาบ้านกันได้บ่
ยังให้บ่ายกันบ่คัดคืน
ย่อมให้บายเลย
เขากระจายเรานะ
คนไหนอ่ะ
ถ้าว่าถ้าว่าเจ้าบ่ใจเขา
คนไหนอ่ะ
มันจะมีรหัสเครื่องเลย เขาจะทิ่มเครื่องเลยเจ้าก็ใส่เล่นบ่ได้บ่ได้ซิ่งเขาบ่ได้นะ
คนไหนว่าจะสู้อย่างนั้น
อืม
เจ้าซิ่งปุ๊บเจ้าก็ได้แค่เครื่องเป้าเล่นบ่ได้ เจ้าจ่ายหมดผู้เขาจังสิเอารหัสปลดล็อกเครื่องให้ มันจะล็อกอัตโนมัติเลย เขายอมเสียเครื่องนะ
เราบ่ย้านอยู่แล้วหัวเราคนยิวเนาะ มัน สิไปลี้อยู่ส่วนใดของอิสราเอลเขาก็นำพ้ออยู่ดอก
เดี๋ยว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 เราเห็นคลิปนี้แล้วนี่
อืม
แล้วนี่
ฝากฝากถึงเราได้เราเห็นคลิปนี้เลย
มาเด้อเอ้ยเอ้ยคนสวยครับกินข้าวเหมือนครับผม
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยซื้อเรา
พี่ปุ้ยครับ
เดี๋ยวเขาสนใจโทรศัพท์อยู่ในเจ๊
บักลายได้ iPhone เอาเนาะ
มาเลยป้นเด้
อืม
เพราะเราเดี๋ยวไปมู่น้ำน้ำค่อยอยู่
อืม จะพันหมดหรอ สามสี่พัน
ก็มันมีวางเงินเช้าลองถามแล้วกีตาร์ถามเราพันพันพันชิดกีตาร์ ยามาฮ่า
อืม
กีตาร์ อย่ามาส่งหัวใดเลย วางเงินดาวจากห้าร้อยจากคนไหนก็ได้นะเขาก็ผ่อนจ่ายเขามีจีนทีโอนจีนทีให้เราเลย ผ่อนเอาใจเดือนละคนเดือนละห้าร้อยเดือนละใดก็บอกเราเนาะ
เดี๋ยวจักรยานอยู่ของมอม
โทรศัพท์
จักรยานก็มี
เบิดนะ
เนี่ย
เวลาเขารักคือเขาเขา จะไม่พาเขาไปเอาผ้ากับป้าจักรยานมันมาบ่เห็น
ออกมาจากบ้านครับเห็นจักรยานอยู่
บอกเลยป้า ใส่กระสอบมาสองอันอย่างดีบ่เห็นจักรยานมาเนี่ย
ก็เป็นของก็เป็นขา
มันบ่ฮ้อนมันคือเป็นไข่ฮะ แล้วมันบ่หนาวคือ
น้ำแข็งเด้อ
ไอแช่มันแข็งนี่นะ
ทางน้ำแข็ง
โอ้
ไอมันแข็งมันแข็งอยู่
แต่ทางน้ำแข็งไว้บ่ซั่นบูดหน้าฮ้อน แต่เขาเขาก็สิเสียทางน้ำแข็งไว้ประจำ
ความจะไปหรือบ่ไปมันใจเลยตนมัน
ตัวเดียวนะ
แล้วปั้นเนี่ยมันแข็งคืออยู่อยู่
มันเย็นนะ
อืม
ความเมืองหนาวเนาะ เย็นอยู่
เก้าเก้าอุตส่าห์ว่า อย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบ เก้า
คนปิดคลิปปะ
เอาแบบอีแต๋วแตกเลยนะพี่